ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูที่คำพรนะคะ ระดมกิจหรือว่าคุณครูมายนะคะ แน่นอนค่ะ เรามา เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะมาต่อกันนะคะใน อี พี ที่สอง เป็นเรื่องราวการใช้คำราชาศัพท์นะคะ เรายังอยู่ที่คำราชาศัพท์เหมือนเดิมนะคะ แต่ใน อี พี นี้นะคะ เนื้อหาความเข้มข้นนะคะ ก็จะเป็นการนะคะ การใช้คำของกลุ่มบุคคลสองกลุ่ม ก็คือพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ อ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของ สองบุคคลสองกลุ่มนี้ได้เลยค่ะ ค่ะและเนื้อหาที่เราจะเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะคำศัพท์หรือว่าคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ และคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ค่ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่า อี พี ที่หนึ่งเนี่ยครูได้บอกไปแล้วว่าพระบรมวงศานุวงศ์คือใคร จำได้ไหมคะไหนใครจำได้ลองตอบครูมาสิ ถูกต้องค่ะพระบรมวงศานุวงศ์ก็คือพระเครือญาติหรือว่าเครือญาติของพระมหากษัตริย์ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายนะคะ ให้แจ่มแจ้งเลยว่ามีใครบ้างนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการใช้คำราชาศัพท์กับพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยมีพระนามเต็มว่าอย่างไรนะคะ มีเด็กคนไหนที่รู้บ้างว่าพระมหากษัตริย์ของเรามีพระนามว่าอะไร ไหนลองตอบคุณครูมาสินะคะอ่าถ้าสมมติว่าจำไม่ได้นะคะ เรามาดูตรงนี้เลยนะคะ พระมหากษัตริย์ของเรานะคะ มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไหนลองอ่านอีกครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พอจะได้ไหมลูกนะคะ ไหนลองนักเรียนลองอ่านเองด้วยนะคะ
นักเรียนดูหน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งจะมี คำเหล่านี้นะคะ ที่เราจะพบเห็นบ่อยๆนะคะ ในหนังสือเอ่ยในหนังสือพิมพ์เอ่ยนะคะ หนังสือเรียนก็มีบ้างใช่ไหมคะลูก แล้วก็จะมีในโทรทัศน์นะคะ ในสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับข่าวของพระราชสำนักถูกไหมคะ ทีนี้นะคะ คำต่างๆเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นนะคะ ความสำคัญของมันลดหลั่นลงมานะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ ในพีระมิดนะคะที่หนึ่งนะคะ ก็คือพระบรมราชนะคะพระบรมราชเนี่ยจะใช้กับเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆเลยเช่นพระบรมราชโองการพระบรมราชโองการก็คือคำสั่งของพระราชาใช่ไหมคะพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างเงี้ยก็เป็นแม่ของพระมหากษัตริย์ถูกไหมลูกสำคัญนะคะสำคัญมากนะคะก็เลยอยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อไปลำดับที่สอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือพระบรมค่ะพระบรมใช้กับอะไรบ้างพระบรมมหาราชวังนะคะก็คืออะไรที่พักของพระมหากษัตริย์หรือว่า พระบรม อะไรเอ่ยพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ เครือญาติของพระเครือญาติของพระมหากษัตริย์สำคัญนะคะสำคัญนะคะหรือว่าอะไรอีก พระบรมรูปนะคะพระบรมรูปทรงม้านะคะแล้วก็สามนะคะลำดับที่สามก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือคำว่าพระราชนะคะพระราชเนี่ยก็จะใช้กับพระราชนิพนธ์ พระราชนิพนธ์ ก็คือ หนังสือที่แต่งโดยพระมหากษัตริย์นะคะก็จะมีความสำคัญลงมาอีก อะไรคะ พระราชมณฑิลใช่ไหมคะพวกเนี้ยแล้วก็จะมีคำว่าพระนะคะคำว่าพระเนี่ยก็จะอยู่ที่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคำนี้คือลืมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็คือคำว่าพระเนี่ยจะใช้กับสิ่งของทั่วไปแล้วก็พวกร่างกายต่างๆเช่นพระโอษฐ์ใช่ไหมคะพระนาสิกพระที่นั่งนะคะเป็นต้นนะคะสำหรับพอยนี้นะคะนักเรียนงงหรือเปล่าค่ะไม่งงเนาะ ทีนี้นะคะเราไปดูสไลด์ถัดไปกันนักเรียนมาดูหน้านี้ค่ะหน้านี้คือการใช้คำว่าทรงนะคะสำหรับคำว่าทรงเนี่ยใช้ผิดกันบ่อยมากนะคะแล้วก็ออกสอบกันบ่อยมากนะคะสำหรับคำว่าทรงนะคะนักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะคำว่าทรงเนี่ยจะไม่ใช้นำหน้าคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะ คำว่าทรงจะไม่ใช้นำหน้าคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะจำไว้นะคะเช่นคำว่าผนวดนะคะเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะลูกนะคำว่าประทับนะคะเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วหรือว่าคำว่าตรัสนะคะก็เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วหรือว่าหรือว่าคำว่าสุบินนะคะก็เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะคำพวกนี้นะคะจะไม่ใช้ คำว่าทรงมานำหน้านะคะเพราะว่ามันเป็นคำที่สุภาพอยู่แล้วสามารถใช้ได้เลยนะคะเช่นพระมหากษัตริย์ทรงพระประทับนะคะก็คือสามารถใช้ได้เลยเป็น คำราชาศัพท์อยู่แล้วสุภาพอยู่แล้วนะคะสามารถนำคำไปใช้ได้เลยสองนะคะใช้ทรงนำหน้าคำสามัญทั่วไปนะคะ เพื่อให้เป็นคำราชาศัพท์นะคะใช้ทรงไปนำหน้าคำสามัญทั่วไปเพื่อให้เกิดเป็นคำราชาศัพท์เช่นคำว่าช้างคำว่าช้างช้างเนี่ยเป็นคำสามัญทั่วไปถูกไหมคะเมื่อนำทรงไปเติมนะคะก็จะเป็นทรงช้างเพราะเป็นทรงช้างก็จะเกิดเป็นคำราชาศัพท์นะคะเป็นคำที่สุภาพขึ้นนะคะสามารถนำไปใช้ได้ หรือว่าคำว่าม้าอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเติมคำว่าทรงไปก็จะเป็นทรงม้านะคะส่วนข้อที่สามนะคะการใช้ทรงนะคะ นำหน้าคำนามราชาศัพท์นะคะให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์อ่าใช้ทรงนำหน้าคำนามราชาศัพท์นะคะให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ตัวอย่างเช่นคำว่า พระสุบินพระสุบินแปลว่าความฝันใช่ไหมคะเป็นคำนามราชาศัพท์เมื่อเติมทรงเข้าไปนะคะเป็นทรงพระสุบินเนี่ยจะกลายเป็นคำกริยาราชาศัพท์โดยทันทีก็จะเปลี่ยนเป็น กำลังฝันใช่ไหมคะส่วนคำว่าสุบินเฉยๆพระสุบินเฉยๆเนี่ยเป็นคำว่าความฝันถูกไหมคะเมื่อเติมคำว่าทรงไปจะเป็นคำกริยาก็คือ กำลังฝันถูกไหมคะสองอ่ะตัวอย่างที่สองเช่น คำว่าพระเมตตาพระเมตตาเป็นคำนามราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะเมื่อเติมทรงเข้าไปนะคะพระเมตตาแปลว่า ทำบุญนะคะ แปลว่าบุญกุศลใช่ไหมลูกพอเติม ทรงพระเมตตาไปเนี่ยก็จะเป็นคำกริยาราชาศัพท์ก็จะมีความหมายว่าทรงไปทำบุญใช่ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะนักเรียนต่อไปนะคะจะเป็นคำศัพท์ที่เป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระบรมวงศานุวงศ์นะคะก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยมีกี่ลำดับนะคะก็คือนะคะถ้ารวมพระมหากษัตริย์นะคะก็จะเป็นพระมหากษัตริย์เป็นลำดับที่หนึ่งนะคะพระบรมวงศ์ชั้นพระบรมวงศ์ชั้นสมเด็จพระบรมนะคะเป็นลำดับที่สองนะคะพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าเป็นลำดับที่สามนะคะแล้วก็พระบรมวรวงศ์เธอเป็นลำดับที่สี่นะคะและลำดับที่ห้าก็เป็นหม่อมเจ้า
ส่วนทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ เราก็จะให้ท่านเนี่ยไปอยู่ในลำดับชั้นเจ้าฟ้านะคะ
อ่ะทีนี้เราไปดูกันค่ะว่าแต่ละลำดับชั้นเนี่ยมีใครบ้างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะ ลำดับชั้นต่างๆว่ามีใครบ้างใช่ไหมลูกทีนี้นะคะครูจะ ข้ามพระมหากษัตริย์ของเราไปเลยนะคะครูจะให้เป็นเป็นพระบรมวงศ์ชั้นสมเด็จพระบรมนะคะขึ้นมาเป็นลำดับที่หนึ่งซึ่งในลำดับชั้นนี้นะคะลำดับที่หนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดสามพระองค์นะคะก็คือหนึ่งนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะก็คือ แม่ของรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองนะคะ
สองนะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ หรือว่าสมเด็จพระเทพใช่ไหมคะ ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างมากนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะ และสามนะคะ อีกหนึ่งคนนะคะ อีกหนึ่งพระองค์ก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะคะ เป็นพระราชินีองค์ปัจจุบันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นชั้นพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้านะคะ ชั้นนี้นะคะจะประกอบด้วยพระองค์ห้าพระองค์นะคะ ซึ่งพระองค์ที่หนึ่งนะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะคะ และองค์ที่สองก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรศทิราเทพยวดีนะคะ พระองค์ที่สามนะคะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ สิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และพระองค์ที่สี่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ให้นักเรียนสังเกตตรงสองพระองค์นี้นะคะ ถ้าเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเนี่ยค่ะ จะเป็นผู้ผู้หญิงนะคะ ส่วนถ้าเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเนี่ยค่ะ จะเป็นผู้ชายนะคะ และห้านะคะ อีกหนึ่งพระองค์ก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะครูย้ำอยู่ตลอดเสมอว่านะคะ ยศของท่านนะคะจะอยู่ในชั้นเจ้าฟ้านะคะถึงปัจจุบันท่านจะมีการสถาปนายศเป็นทูลกระหม่อมหญิงก็ตามนะคะในการที่เราใช้คำราชาศัพท์กับท่านนะคะยังต้องใช้คำราชาศัพท์เดียวกันกับยศเจ้าฟ้านะคะ ชั้นต่อไปนะคะเป็นชั้นลำดับที่สามนะคะพระบรมวงศ์ชั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอนะคะพระเจ้าวรวงศ์เธอมีด้วยกันทั้งหมดสามพระองค์ค่ะพระองค์แรกนะคะคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุนทนารีนาถนะคะส่วนองค์ที่สองนะคะก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระองค์ที่สามนะคะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยา ธรกิติคุณ ให้นักเรียนจำตรงนี้ไว้นะคะตรงบางครั้งเนี่ยเราอาจจะจำพระนามของทุกพระองค์ไม่ได้นะคะให้นักให้นักเรียนเลือกจำ ชั้นลำดับยศของท่านไว้นะคะเหมือนพระเจ้าวรวงศ์เธอเนี่ยเห็นไหมคะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีคำว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอนำหน้าชื่อทุกคนเลยใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าชื่อนี้เนี่ยจะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะคะ
ต่อไปนักเรียนดูหน้าถัดไปนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนา พันนวดีนะคะ ครูได้บอกไปแล้วว่าสำหรับท่านนี้นะคะ ลำดับชั้นของท่านนะคะ ในการที่เราจะใช้คำราชาศัพท์เนี่ยเราจะต้องใช้เทียบเท่ากับชั้นไหนลูกชั้นที่เท่าไหร่คะ ชั้นที่สามหรือว่าชั้นสมเด็จพระเจ้าฟ้านะคะ เพราะท่านก็จะมี ลำดับยศอยู่ในชั้นนั้นนะคะ
สำหรับลำดับสุดท้ายนะคะก็เป็นลำดับที่ห้านะคะพระบรมวงศ์ชั้นหม่อมเจ้านะคะสำหรับ ลำดับนี้นะคะก็จะมีอยู่พระองค์เดียวคือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะคะ
นักเรียนมาดูหน้านี้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคำศัพท์นะคะที่ใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะคำว่าพระบรมครูเคยบอกแล้วว่าถ้าเรียงตามลำดับความสำคัญใช่ไหมคะในคลิปในข้างหน้านี้ใช่ไหมคะครูบอกไปแล้วว่าพระบรมเนี่ยจะใช้กับสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็พระบรมเฉยๆออกพระบรมราชเนี่ยใช้สิ่งที่สำคัญมากๆพระบรมเฉยๆก็สำคัญลงลงมาความสำคัญก็จะลดหลั่นลงไปนะคะ นักเรียนจำไว้ว่าสองคำแรกนะคะพระบรมราชและพระบรมเนี่ยจะใช้กับพระราชาเท่านั้นนะคะใช้กับพระราชาเท่านั้นนะคะจำไว้เลยพระบรมราชและพระบรมใช้กับคิงเท่านั้นนะคะส่วนพระราชแล้วก็พระเนี่ยจะใช้กับ เครือญาติพระบรมวงศานุวงศ์ทุกคนทุกท่านนะคะสามารถใช้ได้นะคะ
ต่อไปนะคะสำหรับหน้านี้ค่ะหน้านี้นะคะจะเป็นการอธิบายสำหรับคำว่าพระราชและพระนะคะครูบอกแล้วว่าลำดับความสำคัญของคำเนี่ยเหมือนคำว่าพระราชเนี่ยก็จะสำคัญจะใช้กับคำที่สำคัญมากกว่าคำว่าพระนะคะก็จะนิยมใช้คำ นิยมใช้เช่นนะคะพระราชสวนีพระราชประวัติใช่ไหมคะเป็นประวัติของพระมหากษัตริย์นะคะหรือว่าพระราชดำรัสนะคะและพระราชกุศลเป็นต้นส่วนคำว่าพระนะคะสามารถใช้กับคำทั่วไปเลยนะคะ ใช้กับสิ่งของอวัยวะนะคะเช่นพระเศียรพระหัตถ์พระบาท หรือพระองค์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคำว่าพระเศียรเนี่ยครูลืมสระเอนะคะนักเรียน อย่าลืมไปเติมนะคะอย่าลืมนะคะครูครูตกสระเอไปตัวหนึ่ง นะคะทีนี้นะคะคำว่าพระราชกับพระเนี่ย จะใช้ใน ในกลุ่มพระบรมวงศานุวงศ์ใช่ไหมแต่นะคะนักเรียนดูตรงสีเขียวนะคะมันจะเว้นไว้ อย่างหนึ่งก็คือสำหรับยศหม่อมเจ้านะคะสำหรับลำดับที่ห้านะคะกลุ่มหม่อมเจ้าเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าพระนำหน้านะคะสามารถใช้คำราชาศัพท์ได้เลยนะคะเช่นคำว่าเศียรเนี่ยเป็นคำราชาศัพท์ก็สามารถนำไปใช้กับหม่อมเจ้าได้เลยหรือว่าคำว่าองค์คำว่าบาทคำว่าตรัสคำว่าสุบินอย่างเงี้ยนะคะสามารถนำไปใช้กับ ยศหม่อมเจ้าได้เลยนะคะ
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ อี พี นี้นะคะเราก็พูดถึงการใช้คำราชาศัพท์สำหรับสองกลุ่มบุคคลนะคะกลุ่มแรกคือการใช้คำราชาศัพท์กับพระมหากษัตริย์เนาะและกลุ่มที่สองก็คือการใช้คำราชาศัพท์กับกลุ่มพระบรมวงศานุวงศ์นะคะนักเรียนก็คงจะได้รับความรู้กันไปอย่างเต็มที่นะคะครูก็จะมีการสอดแทรกการใช้คำว่าทรงคำว่าพระนะคะพระบาพระบรมพระราชนะคะควรใช้กับใครใช้ยังไงใช่ไหมคะอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะและอย่าลืมติดตามชมนะคะ อี พี หน้านะคะเป็นการใช้คำราชาศัพท์กับพระภิกษุสงฆ์นะคะพระพระภิกษุสงฆ์ใช่ไหมคะลำดับที่สามและลำดับที่สี่คือขุนนางข้าราชการและลำดับที่ห้าคือสุภาพชนนะคะรอติดตามชมเลยว่าสามกลุ่มนี้นะคะจะใช้คำราชาศัพท์เป็นคำแบบไหนนะคะใช้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ